ธุรกิจใต้ดินมูลค่าพันล้าน
价值千亿的地下产业，
แกพูดหยุดก็หยุด พ่อบุญธรรม ฉันเคยพูดแล้ว หลังจากที่ฉันรับช่วงต่อ ตระกูลฟูจะทำแต่ธุรกิจที่ถูกต้อง นี่แกกำลังตัดรากถอนโคนตระกูลฟู
在断
ตระกูลฟูอยู่ในมือแก
家交到你手上，
นี่มันเป็นความผิดพลาด
是个错误。
ให้อาโมดูแลตระกูลฟูชั่วคราว ส่วนแก ฝึกฝนอีกสัก2-3 ปีก็แล้วกัน คุณฟู
傅少爷
แกยังเด็กเกินไป
太年轻了，
ตราประจำตระกูลฟู
傅家家主印
เอามาเถอะ
拿来吧。
ถ้าฉันไม่ยอมล่ะ
如果我不肯呢？
ฟูหลิง
傅林，别挣扎了，你个废物成不了气候的，还是乖乖。
อย่าขัดขืนเลย แกมันเศษสวะไม่มีทางได้ดีหรอก หรือไม่ก็ทำตัวให้ดี กล้าฆ่าคนของฉัน แกคิดจะก่อกบฏเหรอ มีข้อคิดเห็นอะไรก็หามาหาฉัน ฉันจะอยู่เคียงข้างแกจนจบ ไอ้เด็กนั่นบาดเจ็บ หนีไม่ไกลหรอก แยกกันค้น ชู อย่ากลัว แกทำไมตัวเต็มไปด้วยเลือด ฉันจะช่วยแกโทรแจ้งตำรวจ ไม่สามารถแจ้งตำรวจได้ เข้าไปค้นที่นี่ ช่วยฉันด้วย แกนี่มันไอ้สารเลว ไปมั่วสุมกับผู้หญิงคนไหนอีกแล้ว กินเหล้ากับผู้หญิง แกทำแบบนี้กับฉันได้ลงคอเหรอ ลูกในท้องฉันเหรอ ฉันเกลียดแก ฉันจะเลิกกับแก ต่อยฉันพอหรือยัง เจ็บไหม
疼吗？
ไอ้โรคจิต
流氓，
ลาก่อนนะ
再见吧你。
เราจะได้พบกันเร็วๆนี้ จะได้พบกันอีก อาโม เจ้านาย ฉันตกหลุมรักเธอแล้ว อวีซิน ปี 4 สาขาการเงิน ไปกันเถอะ พวกแกดูสิ ข้อสอบพวกนี้ ทุกคนต้องทำอย่างจริงจัง หัวใจ
欣欣，
วิชานี้พ่อแกยากเกินไปแล้ว
你爸这门课也太难了，
ฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว
我都要崩溃了。
ตรงไหนไม่เข้าใจ
哪里没听懂，我下去给你讲。
ฉันจะลงไปอธิบายให้ฟัง หัวใจเธอดีจริงๆ
欣欣，你真好。
คือเขา
是他。
แกเป็นใครกัน ตอนนี้เป็นเวลาชั้นเรียน ขอโทษนะ ท่านพ่อตา ทำให้ท่านเสียเวลาไป10 นาที คุณอวี
于小姐，
ขอแนะนำตัวหน่อย
自我介绍一下，
ฉันชื่อฟูหลิน
我叫傅林，
คือแฟนหนุ่มในอนาคตของเธอ
是你未来的男朋友，
และสามีด้วยเขาใครกัน
也是丈夫。
他谁啊？
แฟนของอวีซิน
于心的男朋友不是于辉学长吗？
ไม่ใช่รุ่นพี่หลินฮุยเหรอ ไม่รู้
不知道，
ดูเหมือนจะน่ากลัวนะ
看起来好像很凶啊。
แกพูดอะไรมั่วๆอยู่
你胡说八道什么呢？
ไม่ว่าแกจะเป็นใคร
不管你是什么人，
ออกไปจากที่นี่
你给我出去！
อย่าเพิ่งรีบท่านพ่อตา
别着急，大人，
วันนี้ฉันมา
我今天来
แค่จะบอก
不过是想告诉
ไม่
不，
ต้องการแจ้ง
是要通知，
ฉันจะขอแต่งงานกับลูกสาวของท่าน
我要娶你。
ออกไปจากที่นี่
出去！给我出去！
ลูกสาวของฉัน
我女儿不可能嫁给你这个流氓地痞！
ไม่สามารถแต่งงานกับคุณได้ ไอ้คนขี้เกียจแบบนี้ คุณล้อเล่นเหรอ
开玩笑，
ก็ควรมีขีดจำกัดบ้าง
也该有限度。
เราไม่รู้จักกันเลย
我们根本就不认识。
ฉันพูดจริงจังนะ แต่งงานกับฉันเถอะ ที่หลังมีเวลาอีกมาก
试试
ค่อยๆทำความเข้าใจกัน แกนี่บ้าไปแล้ว
神经病！
ปล่อยฉันเถอะ
放开我！
ฉันมีแฟนแล้ว
我有男朋友，根本不可能嫁给你。
ไม่สามารถแต่งงานกับคุณได้เลย ถ้าแกไม่ออกไปอีก
要是再不出去，我就要报警了。
ฉันจะโทรแจ้งตำรวจแล้วนะ ฉันไม่ได้ปล้นหรือฆ่าใครและไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
我一没有抢劫、杀人，二没有违法乱纪，警察凭什么抓我？
ตำรวจมีสิทธิ์อะไรจับฉัน ฉันแค่ตาหาความรัก
我只不过是追求自己所爱，
คนที่ฉันรักในใจ มีอะไรผิดเหรอ
错。
คนแบบพวกคุณ
你们这种人
ปกติทำผิดกฎหมายไม่พอหรือ
平时犯罪还少吗？
คำพูดนี้ผิดแล้ว
此言差矣。
ฉันรับประกัน
我保证，
เราสืบทอดกันมา
我们傅家所有的产业都是正经产业，
ธุรกิจทั้งหมด ล้วนเป็นธุรกิจที่ถูกต้อง โรงแรมและการบริการอาหาร
酒店、餐饮、房地产，
อสังหาริมทรัพย์ แม้แต่ที่อยู่ใต้เท้าคุณ
甚至你脚下的这学校，
โรงเรียนนี้ ตอนนี้ก็เป็นธุรกิจของตระกูลฟู
现在也是我傅家产业。
พูดโอ้อวด ก็ไม่กลัวพูดผิด
时候，
โรงเรียนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้
学校这么神圣的地方，
จะไปเกี่ยวข้องกับคุณได้ยังไง
跟你这种流氓有关系？
คนแบบนี้ จะมีความเกี่ยวข้องได้ยังไง ไม่ทราบว่าคุณฟู
傅先生，不知道傅先生的
ได้มาเยือน ขอโทษที่ไม่ได้ต้อนรับอย่างดี
有只言老于啊，
อาอวี คุณฟูหลิน
傅林先生
เป็นบอร์ดที่ใหญ่ที่สุดของมหาวิทยาลัยปักกิ่ง
大学校长最大
ประธานคณะกรรมการโรงเรียน เพิ่งบริจาคให้เรา
给我们捐了10 个实验室，
ห้องปฏิบัติการ10 ห้อง การวิจัยของคุณ
能够顺利进行，
สามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่น ทั้งหมดขึ้นอยู่กับเขาแล้ว
全仰仗他。
เป็นยังไงบ้างพ่อตา
怎样岳父？
ขอแค่คุณยอมให้ลูกสาวแต่งงานกับฉัน
只要你答应给女儿嫁给我，
คุณต้องการเงินทุนเท่าไหร่
你要多少资金？
ต้องการห้องปฏิบัติการชั้นนำกี่ห้อง
要多少顶尖实验室？
ตามสบาย
变。
ฉันอวีเหิง
于恒
ถึงจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย
虽说是个大学教授，
แต่ก็มีจริยธรรมของตัวเอง
但也有自己的清醒，
ไม่อนุญาตให้ลูกสาวของฉันคบหากับพวกคุณ
绝不允许我的女儿跟你们这些不三不四的人交往。
คนที่ไม่ดี พ่อ ฉันจะพูดอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย
我再说最后一次，
นี่ไม่ใช่คำขอ
我这不是请求，是通知。
เป็นการแจ้ง เตรียมตัวให้พร้อม แต่งงานกับฉันได้ทุกเมื่อ นี่คือของขวัญเมื่อพบกัน เงินสินสอดฉันจะจัดการอีกครั้ง เอากลับไป ฉันไม่ต้องการของของคุณ และจะไม่แต่งงานกับคุณ ฉันไม่รักคุณ ซินซิน หลินฮุย ซินซิน หลินฮุย ไอสารเลว ปล่อยเขาไปให้พ้น คุณคือใคร คุณทำอะไร คุณคือแฟนของอวีซิน แล้วไงล่ะ ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ฉันเป็น ฝันไปเถอะ อวีซินทำไม่ได้หรอก สัญญากับแกแล้ว หาตาย หุบปาก ฟูหลิน แกปล่อยฉันเถอะ อย่ามายุ่งกับฉัน เธอคิดยังไง ไม่ส่งผลต่อการตัดสินใจของฉันเลย แต่แกควรรีบหนีก่อนที่ฉันจะโกรธ รีบออกไปจากสายตาฉัน หลินฮุย ปล่อย รู้แล้ว แกเป็นของฉันคนเดียว ผลไม้ที่บังคับให้สุกไม่หวาน เข้าใจไหม แต่ถ้าไม่บังคับ แกจะรู้ได้ยังไงว่ามันหวานหรือไม่ แกนี่บ้า แกไม่เป็นอะไรใช่ไหม ทำไมฟูหลินถึงตามแก พวกแกรู้จักกันมานานแล้ว เมื่อคืน ฉันไม่ใช่ บอกแกไปหมดแล้วใช่ไหม ฉันไม่รู้ ผู้ชายคนนั้นคือฟูหลิน แกสงสัยฉันเหรอ ฉันแค่กลัว ฟูหลินมีวิธีการมากมาย ใครจะรู้ว่าเขาจะใช้วิธีการอะไรในการตามจีบแก ข่มขู่และล่อใจ เขาทำอะไรไม่ได้เหรอ แกสบายใจเถอะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ฉันจะไม่ยอมตกลง หลินฮุย คนที่ฉันรักคือแก อวีซิน แต่งงานกับฉันเถอะ แต่งงานกับเขา ถึงแม้ตอนนี้จะไม่มีเงินมากนัก แต่ฉันเป็นนักเรียนดีเด่นที่มีชื่อเสียง ติดต่อกัน4 ปี ได้รับทุนการศึกษาทุกปี ตอนนี้ทำงานที่บริษัทที่ติดอันดับ500ของโลก ฉันเชื่อว่าอนาคตของฉันจะต้องดีกว่าคนเกรคนนั้น ประสบความสำเร็จมากกว่า ฉันยินดี แกสบายใจได้ ถ้าฟูหลินมารบกวนแกอีก ฉันจะปกป้องแก แค่หวังว่าอวีซินจะแต่งงานแล้ว ฟูหลินจะได้เลิกไป แก ชอบนักร้องคนนี้ เกี่ยวอะไรกับแก ฉันสามารถให้เขาร้องเพลงเดี่ยวให้แกทั้งคืน ไม่ต้องการ แกปล่อยฉัน สิ่งที่ฉันพูดเมื่อครั้งที่แล้ว ยังไม่เข้าใจพอเหรอ ฉันไม่ชอบแก ฉันแค่จำได้ว่า ฉันเคยพูดว่า แกคือคนของฉัน แต่ฉันได้ยินว่า แกนั่นแหละที่ไม่รู้จักคิด แฟนเก่าแกมาขอแต่งงาน แกยังตอบตกลงอีก คุณฟู หลินฮุยแฟนของฉัน พูดให้ถูกคือ ตอนนี้คือคู่มั่น แกนี่มันไอ้สารเลว แกเกี่ยวอะไร ปล่อยฉัน ฉันไม่ชอบแกจริงๆ ต่อไปก็จะไม่ ฉันขอร้องแกแล้ว ปล่อยฉันเถอะ ครั้งที่แล้วที่เจอกัน แกไม่กลัวฉันเหรอ ครั้งที่แล้วฉันก็ไม่รู้ แกอันตรายขนาดนี้ ไม่อย่างนั้นก็จะไม่ช่วยแล้ว ฉันช่วยแกมาแล้วนะ ต้องรับผิดชอบด้วย อย่ามาแตะต้องฉัน ขับรถสิ ไม่ได้กินข้าวเหรอ แกพาฉันมาที่นี่ อยากทำอะไร ปล่อยฉันเถอะ แกนี่บ้าไปแล้ว ขอบคุณสำหรับคำชม แกน่ารังเกียจจริงๆ นี่คือคฤหาสน์มูลค่า500 ล้าน เงินสด300 ล้าน และยังมีธุรกิจภายใต้ตระกูลฟู หุ้นครึ่งหนึ่งของทุกธุรกิจ แค่แกแต่งงานกับฉัน ในโลกนี้ แกต้องการอะไร ก็สามารถได้มา ฉันต้องการอิสระ อยู่กับฉันสักคืน แค่แกอยู่กับฉันสักคืน วันแต่งงานเลื่อนออกไป1 สัปดาห์ เป็นไงบ้าง ฉันให้เวลาแก ไปบอกลาแฟนเก่าเถอะ คุณฟู เป็นความผิดของฉัน ฉันไม่ควรไปยุ่งกับแก ฉันขอร้องแกแล้วนะ ปล่อยฉันไปเถอะ แกกำลังท้าทายความอดทนของฉัน แกรู้ไหมว่าทั่วโลก มีคนมากมาย ที่อยากขึ้นเตียงกับฉัน ในโลกนี้ไม่ใช่ทุกอย่างที่สามารถใช้เงินซื้อได้ ซื้อได้ เช่นความรัก แกถึงจะได้ตัวฉัน ก็ไม่ได้ใจของฉัน ฉันแค่อยากได้ตัวเธอ ส่วนอื่นฉันไม่สนใจ ท่าทางที่เธอพยายามดิ้นรน สวยจริงๆ บอส ท่านให้เธอกลับไปที่บ้านเก่าเดี๋ยวนี้ บอส ฉัน ให้คนขับ ส่งคุณอวีกลับบ้านเก่า เส้นผมหนึ่งเส้นก็ต้องไม่ขาด ใช่ มีเรื่อง ทำไมเธอถึงทำลาย กลุ่มวานยักย้ายและสี่ทะเล ตอนนี้ทั้งเซิ่งจึงยุ่งเหยิงหมดแล้ว ให้ฉันคำอธิบาย เหยียบตายพวกเศษสวะ มีปัญหาอะไร ก็เพราะความหุนหันพลันแล่นของเธอ ตอนนี้แก๊งใต้ดินทั้งเซิ่งจิง ผู้คนตื่นตระหนก ต่างก็ซักถาม ว่ากันว่าเธอฟูหลิน อยากจะเป็นราชาแห่งเซิ่งจริงเหรอ ใช่แล้วจะเป็นไร ครั้งที่แล้วพวกเขากล้าจริงๆ ลงมือกับฉัน ถ้าพวกเขายังไม่อยากธุรกิจนี้ ยื้อไม่เลิก งั้นฉันจะทำให้เซิ่งจิงทั้งหมดสะอาด ให้พวกเขาไปทำธุรกิจกับยมบาล เธอ เธอนี่คิดจะให้ตระกูลฟูของเรา กับทั้งเซินจิง แก๊งใต้ดินใหญ่เล็ก เป็นศัตรูเหรอ ไม่เป็นไรหรอก แค่พวกเศษสวะเท่านั้น พ่อ ฟูหลิน ฉันไม่ได้กลับมาเป็นปีแล้ว แกไม่ต้องพูดอีกแล้ว เรื่องการต่อสู้แบบนี้ มันเป็นเรื่องแบบนี้ใช่ไหม ฉันคิดถึงแกแล้ว แกไม่ชอบฝรั่งเศสเหรอ ทำไมกลับมา ก็เพราะว่า ชิวเสวียอาย หรือให้ฉันพูดแทนเธอดีไหม ฟูหลิน แกก็ไม่เด็กแล้วนะ ชิวเสวีย ชอบแกมาตลอด ฉันรู้ ฉันก็ชอบชิวเสวีย น้องสาวคนนี้ ไม่ใช่แบบนั้น แกแต่งงานกับชิวเสวียเถอะ ฝากเธอไว้กับแก ฉันก็สบายใจ ไม่มีความสนใจ ฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ไม่แต่งงานกับใครนอกจากเธอ หยุด แกคือคนที่ฉันเห็นเติบโตมาตั้งแต่เด็ก ข้างๆไม่มี ผู้หญิงที่ใกล้ชิด ตอนนี้ มีแล้ว ฟูหลิน ใครกันแน่ เธอดีกว่าฉันตรงไหน เรื่องนี้แกไม่ต้องรู้ก็ได้ เรื่องวันนี้ ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้น ฉันจะจองตั๋วเครื่องบินตอนบ่ายให้แก กลับฝรั่งเศส งั้นแกก็ต้องเอากลับมาด้วย ให้เราดูหน่อย ว่ามันเหมาะสมไหม ผู้หญิงที่ฉันสนใจ เทพเจ้ามาแล้ว ก็ต้องชมให้พอใจหน่อย พ่อ ฉันเพิ่งไม่กลับมาเป็นปี ข้างๆฟูหลิน ก็มีผู้หญิงคนอื่นโผล่มา จะทำยังไงดี ลูกหมาป่าโตขึ้นแล้ว กระดูกแข็งแรงขึ้น ลูกสาวที่น่ารักไม่ต้องกังวล เรื่องนี้ พ่อจะให้คำตอบกับแกแน่นอน แกควรจะให้คำตอบกับฉัน ผู้หญิงแบบนี้แกก็ยังต้องการ ชิวเสวียไม่ได้ไปกว่าเธอเลย ไม่กลัวให้ทั้งเมืองหัวเราะเยาะเหรอ ว่าฟูหลินแต่งงานกับคนหนึ่งที่ไม่มีอำนาจและอิทธิพล สิ่งที่ฉันชอบคือ คนแบบเธอไม่เกี่ยวกับคนอื่น ส่วนเรื่องอำนาจ ฉันมีแค่นี้ก็พอ ใครกล้าพูดมากอีกสักคำ แล้วแกยังจำได้ไหม ตามกฎของตระกูลฟูเรา แกดื้อดึงทำตามใจตัวเอง ไม่ฟังคำเตือนจากผู้ใหญ่ จะมีบทลงโทษอะไร โทษด้วยการเฆี่ยน30 ครั้ง 30 ครั้ง จะทำให้แกแตกเป็นเสี่ยงๆกระดูกทั้งตัว แกยังรู้สึกเสียใจอยู่ไหม แกนี่มันลูกกบฏ ฉันรีบ ชิวเสวียทำเพื่อแก ออกมาสิฉันอยากเจอแก ฟูหลินคนนั้น มันเจ๋งมากใช่ไหม แม่ เจ๋งแล้วไง ให้เวลาฉัน10 ปี ฉันอาจจะไม่แย่กว่าหมอนั่น และ เขาจะรวยแค่ไหน อวีซินก็ไม่จะแต่งงานกับเขา ออกมานะฉันอยากเจอเธอ อวีซิน เธอเป็นอะไร ไม่มีอะไร หลีกเลี่ยง คืนยาความฝันมาก วันแต่งงานนี้ต้องรีบกำหนดให้ชัดเจน ใช่ แค่มีลูก2 คน แต่งงานแล้วนะ เขาจะเลวแค่ไหน ก็ไม่มีประโยชน์ ให้ลูกสาวแต่งงาน จะรีบเร่งได้ยังไง ฉันจะพูดตรงๆเลยนะ จริงๆแล้ว ฉันต่อเธอ ไม่เคยพอใจ แม่ อาอี้ฉันรู้ แต่เธอเป็นนักเรียนของอาจารย์อวี รู้จักกันดี บวกกับอวีซินชอบเธอ ฉันก็เลยไม่พูดอะไรมากแล้ว แต่ต้องแต่งงานกับอวีซิน พื้นฐานที่สุด รถและบ้าน ควรเตรียมให้พร้อมนะ ไม่สามารถให้เรา เพชรน้ำของตระกูลอวี แต่งงานไป ใช้ชีวิตลำบากกับเธอ แม่ ทำไมเธอถึงพูดแบบนี้ ฉันจะแต่งงานกับหลินฮุย ก็ไม่ได้หวังอะไรแบบนี้ เธอยังเด็กไม่เข้าใจ ฟังแม่เถอะ พ่อแม่ของหลินฮุย คำพูดนี้ ฉันจะวางไว้ที่นี่ อยากแต่งงานกับลูกสาวของฉัน ความต้องการของฉันก็ไม่มาก รถห้อง สินสอด เตรียมพร้อมหมดแล้ว ฉันก็จะตกลง โอเค ให้เวลาพวกเราอีก1 สัปดาห์ ได้ เตรียมพร้อมแล้ว รถห้อง สินสอด ฉันก็จะยอม1 สัปดาห์หลังจากนี้ จัดงานแต่งงาน แกคิดจะทำอะไรแน่3 นาที ถ้าแกไม่ลงมาอีก ฉันจะอุ้มแกลงไปเอง คนบ้าแบบนี้ ฉันจะเปลี่ยนเบอร์โซ่พรุ่งนี้ พ่อแม่ ลุงป้า ฉันมีธุระต้องออกไปสักครู่ แกต้องการอะไรแน่ วิ่งมาที่นี่ในตอนกลางคืน แค่เพื่อมาแกล้งกัน แกบ้าไปแล้ว บาดเจ็บขนาดนี้ ยังวิ่งมาหาฉันอีก อย่าขยับ เชื่อฟังให้ฉันอุ้มสักครู่ ให้ฉัน รถและบ้านฉันซื้อเรียบร้อยแล้ว แกสบายใจได้ เราจะได้แต่งงานกันเร็วๆนี้ ฟูหลิงคนนั้นจะไม่สามารถตามแกอีกแล้ว ลืมคำที่ฉันเคยพูดกับแกไปเถอะ หลินฮุยคนนั้นดีตรงไหน อย่างน้อย เขาจะไม่บังคับฉัน แกก็ได้ยินแล้ว ฉันจะแต่งงานแล้ว กรุณาให้เกียรติคุณฟู อย่ามาหาฉันอีก แกเชื่อหรือเปล่า ฉันจะหั่นผู้ชายคนนั้นเป็นชิ้นๆให้อาหารปลา แกนี่บ้า ชีวิตนี้ของฉัน ชาติหน้าของฉัน ไม่มีทางที่จะชอบแก แกเลิกหวังเถอะ บอส แฟนของคุณอวี มาที่นี่เพื่อขอเงิน ยืมไป3 ล้าน ยืมเงินของฉัน ซื้อบ้านและรถแต่งงาน ตกลงว่าจะคืนเงินใน3 วัน เงินอยู่ไหน ฉันจะซื้อคืนพันธบัตรรัฐบาล จะเข้าบัญชีแล้ว รวมทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย รวมทั้งหมด10 ล้าน ขอแค่ให้เวลาฉันอีกไม่กี่ชั่วโมง ขาวดำชัดเจน แกเซ็นเองใช่ไหม ที่เซิงจริง เทพเจ้าสูงสุด ยืมเงินบอส ต้องคืนตรงเวลา แกมีฐานะอะไร หน้าตาใหญ่ขนาดนี้ คืนไม่ได้ ง่ายมาก โทรศัพท์สักสาย เลิกกับคุณอวี บัญชี ยกเลิกทั้งหมด นามสกุลฟู ฉันรู้ว่าแกพยายามอย่างหนัก เพื่อแย่งแฟนฉัน แต่ถึงฉันยอมให้แก แกจะได้เธอไหม ฟูหลิง แกเป็นแค่ตัวตลก ไม่เข้าใจเลยว่าความรักคืออะไร แกมีสิทธิ์พูดคำว่ารักเหรอ แกมันคนขยะ ไม่คู่ควรกับอวีซิน แกกำลังหาความตาย แกจะทำอะไร ฉันขอเตือนแก อย่าโทรหาเธอ เมีย จะฆ่าแกตรงๆ น่าเบื่อเกินไป แกพูดสิ ถ้าอวีซินอยู่ต่อหน้า แกเห็นฉันนอนกับใคร สิ่งที่พวกแกภูมิใจ ความรักที่สูงสุด ยังมีอยู่ไหม ฟูหลิง แกอย่า สวัสดี อาหุย แกทำไมไม่รับโทรศัพท์ ฮ่าฮ่า คุณอวี ฟูหลิง แกทำอะไรกับอาหุย เป็นเกียรติจริงๆ คุณอวีจำเสียงของฉันได้ไหม พูดสั้นๆ โกดังหมายเลข 37 ถนนหยานผิงชานเมือง เวลาของฉันมีจำกัด มีแค่ 30 นาที ถ้าไปไม่ถึง คุณอวี แกชอบประติมากรรมร่างกายไหม ไอสารเลว สวัสดี การแสดงดีๆจะเริ่มขึ้นแล้ว อาโม เดี๋ยวให้เขาขยายตาให้ฉัน ฉันต้องการให้เขาเห็นชัดเจน มองให้ชัด อวีซิน ทุกวินาทีที่เป็นของฉัน ทุกวินาที